นี่ ก็คือมีแต่ตอชั้นสองก็ไม่มี หลังคาก็ไม่มี พื้นก็ยังไม่เสร็จเลยกำแพงก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลย แต่ต้องไปดูพวกของใช้ในห้องน้ำแล้ว ดีหาย สัมภาษณ์ครับ มาดูอะไรครับ
อ่าง
อ่างอบนวด
อ่า คืออันนั้นน่ะสวย
นี่อันนี้คืออันที่สามีเล็งไว้นะคะอ่างใหญ่อะอ่างใหญ่มากเลยอะ
เนี่ยที่คือจะเข้า
ทดสอบความพึงพอใจ
โอเคบาย